เจอกันในคลิปนะครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นของใช้นะครับ ทางฝั่งนี้จะเป็น อาหารแช่แข็งครับ อาหารฟิตครับ ลูกชิ้นนะ ซื้ออย่างนอกครับ
ยังบ่ทันได้หยังครับว่าสิเอาปลาซิว
มัน ขายยังไงนอกครับนี่ข้าเจ้าขายยังไงดับไดนอก
คันโบ คือต่อว่าตีเขาก็ไม่ได้กินใกล้กับ
ของกินก็ประมาณนี้ครับ
กับเนี่ย
น่าจะมีแบบชุดด้วยนะครับ ชุดละ250ครับ7อย่างครับ เลือกได้ครับเนี่ย
บ่แม่นบ่ แม่น
แม่นมีอยู่ภายในเก็บยางเลย
นี่
อันนี้ก็ลูกชิ้น ตีนไก่ไก่นะครับ เนื้อ
เนี่ยมีตัวเจ้าว่ามีไหนอ๋อมีอันนี้กับอันนี้ แล้วก็หมู250ล้านว่าแล้วก็ลูกชิ้น
แม่นครับ
ลูกชิ้นของแถมแล้วก็ป่าเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ถามว่าไม่
ก็ประมาณนี้นะครับของกินครับ แล้วข้าวสารก็มีนะครับข้าวสาร ข้าวเจ้าข้าวเหนียวน้ำเปล่า เครื่องดื่มครับ
ย่างที่เคยจำได้นะ
ต้มอะไรก่อน ต้มอะไรก่อนเราดอก 1,300 เบา ไม่เอาดอก อะไรมันอะไรใส่กับช็อปแล้วก็ ลงมา
ก็ เยอะอยู่นะครับ ของครับเป็นร้านเล็กๆครับ อยู่ใน ที่นี่เขาเรียกโมชาร์ปนะครับเนาะบ้านเราก็เหมือนหมู่บ้านเนาะ ครับ ของใช้ ก็ อยู่ที่ค่าเงินนะครับ ราคาของ เรทเงินค่าเงินสูงก็ แพงครับ ค่าเงินต่ำก็ถูกครับ กระทะก็มีครับ สบู่ หวดหนึ่งข้าวติ๊บข้าวก็มีครับนี่ครับ เสื้อผ้าก็มีครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นช็อปเล็กๆนะครับ เกือบมีทุกอย่างเลยครับ ของ ไทยบ้านเราครับ พัฒนาป่ะ
คิด
ฮะ
5 บาท
5 บาท
5 บาท למה קיטי?
อันนี้5 บาทครับ50นะครับบ้านเรา50 บาท
5 บาทพอ มา
อันนี้ก็จะเป็นพวก ไอศครีมนะครับ ทุเรียนก็มีนะครับ ทุเรียน น่าจะนำเข้าจากบ้านเราครับนี่ครับ อยู่ที่นี่ลูกละ60ครับ60เช็ค บ้านเราก็600นะครับ600 บาทลูกหนึ่งครับ น่าจะไทยนำเข้าครับ ทุเรียนไทยมาอยู่ในประเทศอิสราเอลครับ
תביא אני שם פעם, שם לא כי
ก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ